Hi ทุกคนหลังจากแบบหายหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้ซีจะไปทำสวยที่ ดี อาร์ Clinic นะคะ เป็นการทำครั้งแรกของซีแต่ทำอะไรยังจะไม่บอกเนอะเพราะว่าเดี๋ยวรอไปตามดูกันที่นู่นดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะมา swab ก่อนเข้าคลินิกกัน
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ซีใช้เป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นตัวถนัดของผมครับ Restylane Lyft จริงๆตัวนี้ก็มีมันฉีดแล้วพุ่งใช่แต่ว่าต้องต้องอาศัยประสบการณ์พอสมควรเลยเพราะว่ามันไม่งั้นมันจะเป็นก้อนอืมตัวนี้
โอเค อืม อืม โอเคค่ะ
ครับผม
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาฉีดปากกัน ก็เดี๋ยวจะ clean ปากนะคะ แล้วก็บล็อกยาชา บล็อกยาชาเนี่ยมันก็จะเร็วกว่าการแปะยาชาเนอะใช้เวลาไม่นานประหยัดเวลากว่า แล้วก็จะได้ฉีดฉีดปุ๊บก็สวยปั๊บเลยจ้า
ยกมุมปาก จะเห็นว่าเนี่ยปากเดิมมันไม่ยกเลย
ทุกคนเสร็จแล้ว คุณหมอมือเบามากๆ เดี๋ยวค่อยอธิบายนะคะ ตอนนี้อะตึงยาชามากทุกคน ให้ดูทรงก่อนตอนนี้มันบวมนะ ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะวันเนี้ยซีอ่ะบอกพี่แบงค์ว่ามาทำหน้ากดสิว <laughs> พี่แบงค์ยังไม่รู้นะคะว่าซีมาฉีดปาก เดี๋ยวมาดู react นางกันนะว่าพอเห็นซีฉีดปากมาปากบวมอย่างเงี้ยนางจะด่ายับไหม react นางจะเป็นยังไง ต้องตลกมากๆแน่เลยอะ มันนางมาถึงแล้ว เดี๋ยวจะออกไป รอดู นี่เลยจ้าเฮ้ยกูจะโดนด่าไหมเนี่ย
นะ
ฮะ
ทำไมปากบวมอ่ะ
แพ้ยาดิ
ไปฉีดปาก เอาดี
เคยว่าแพ้ยาไง
ไอพี่ซี
เนี่ยกินกุ้งด้วยหมอขอชวนกินซีฟู้ด
ไอพี่ซี
โอ้ยเขาหมอเขาห้ามยิ้มแพ้
ไปฉีดทำไมอ่ะเอ๊ะ
ตอนนี้มันรวมเฉยๆโดนเล็กลงอีกเยอะเลยเขาเขาไม่ได้ฉีดเยอะเขาฉีดน้อยมากคุณหมอบอกแต่ปากเขามันเป็นคนปากใหญ่ โอ้ยอะไรไม่อะไรอะไรเดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันก็หายนะ เดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันก็ยุเดี๋ยวมันก็ยุ ตกใจโอ้โหขอนะขอมาขอนะ ทุกคนไม่โดนด่าเออแต่เดี๋ยวมันก็ยุนะไม่ต้องห่วง อันนี้คือมันบวมซีฉีดนิดเดียว ถ้าไปดูรูป before คือปากซีคนปากหนาอยู่แล้ว เหมือนคนอื่นเขาที่ปากบางๆเราปากหนาเนื้อออกอยู่นะแค่ปากรูปทรงเฉยๆ เดี๋ยวมันก็จะหายนะคะ ปากวันที่สองนะคะ ทุกคนเนี่ย มันก็จะมีความบวมเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ทุกคนวันที่สองใครที่ไปฉีดปากมาไม่ต้องตกใจมันจะมีอาการบวม แต่มันจะค่อยๆลดลงนะ วันนี้นะคะ วันที่สามมีความแบบยุบลงแต่ว่ารอยช้ำอะไรก็ยังมีอยู่
นี่ทุกคนครบสามสัปดาห์แล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นทรงปากจริงๆของเรานะคะ ก็จะมีความอวบอิ่มนะ มีความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าซี request ทรงคุณหมอไปเนี่ยก็คือปรับให้ปากมันเท่ากัน ปกติฝั่งเนี้ยจะเล็กกว่าข้างนี้นะคะ นี่ตอนนี้ก็มีความเท่ากันมากขึ้น แล้วก็ตรงกระจับนะคะซีไม่ได้ใส่เยอะ สังเกตว่ามันมีแบบนิดเดียวมากๆ เพราะว่าซีเป็นคนที่มีเนื้อปากอยู่แล้ว ส่วนการไปฉีดปากมาทำให้ร่องตรงนี้นะคะ ตื้นขึ้นมากๆ ตอนนี้ทาลิปสนุกมาก แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทานะคะ อยากให้ทุกคนเห็นทรงปากจริงๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปทาลิปกันว่าหลังฉีดปากมาแล้วเนี่ย ทาลิปจะสวยขึ้นขนาดไหน เป็นไงทุกคน ทาลิปแล้วก็คือ อวบอิ่มฟูมาก ส่วนตัวก็คือฉีดมาแล้วชอบนะประทับใจ ตอนที่มันบวมเนี่ยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยฉีดทำไมวะ ปากแบบไม่ไหวเลย แต่พอมันยุบบวมนะคะ เข้าที่มีความรู้สึกว่าทาลิปแล้วสวยขึ้น แล้วก็เรื่องตกร่องนี่ก็คือต้องยกให้ เพราะว่าซีมีปัญหากับการทาลิปตกร่องมา นานมากๆ ทาลิปกลอสลิปมันยังไงก็ไม่หายตกร่องนะคะ แต่พอไปฉีดฟิลเลอร์แล้วก็คือหายเลยจ้า ตอนนี้ปากก็เท่ากันด้วย แล้วก็ดูอวบอิ่มฟู มีคนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าฉีดปากแล้วเจ็บไหม แบบเต็มสิบให้เท่าไหร่ซีให้ประมาณสอง เราเจ็บแค่ตอนที่เขาจิ้มแบบบล็อกยาชาแล้วเท่านั้น บล็อกยาชาดีมากเลย เพราะว่าตอนที่หมอจิ้มเอาเข็มจิ้มปากเรานะคะ เราจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ถ้าเป็นการแปะยาชานะคะ เราก็จะรู้สึกถึงตอนที่หมอจิ้มเข็มมันก็จะแบบเสียวๆหน่อยนึง ถามคนอื่นก็บอกว่าเจ็บนะคะ ซีบล็อกยาชาก็เลยไม่เจ็บไง ถ้าแนะนำนะคะ ก็บล็อกยาชาดีกว่าทุกคนไม่เจ็บเลย ส่วนตัวแล้วก็คือชอบมากพอทาลิปกลอสนะคะ ก็ ปาก ฉ่ำไม่ไหวหน้าปากซอยยังเห็นนะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเนาะ แล้วก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอก็ได้นะคะ ว่าแบบเออเราควรจะฉีดทรงไหนอะไรยังไง ส่วนทรงของซีอ่ะจะเป็นทรงแบบสายฝอนิดนึง คือไม่ได้แบบกระจับมาก เออ มี มีแบบ cherry bomb นิดๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวแล้วก็คือชอบมาก ใครมีคำถามอะไรก็เม้นเข้ามาได้ เดี๋ยวถ้าซีตอบได้ซีจะตอบนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูจบนะคะทุกคน หวังว่า จะเป็นประโยชน์แหละ เออ <laughs> เป็นประโยชน์ไหมไม่รู้ มารีวิวให้ดูกันละกัน โอเค วันนี้บ๊ายบาย